ครับเอาครับ นี่ตัดเลยนะครับ
ลูกค้าเพียบ
50ครับ ขอบคุณมากนะครับ มีหลายไส้นะครับปูอัดแซลมอน หมูสับกุ้ง ตัดเลยนะครับ พี่ชิ้นละ10 บาท10 10ฟรีหนึ่งเลยนะครับ20ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดท่าดินแดงกรุงเทพมหานครครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมานี่เลยครับผมขุนไกรก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละ10 บาท
กล่องเลือกเลยนะครับพี่ชิ้นละ10 บาท
ทางร้านเขารับสแกนด้วยเนาะ
ใส่ครับ10 บาทครับ
ทางร้านเขามีให้เลือกหลายอย่างเลย
มีหลายหน้านะครับ
มีอะไรบ้างคุณพ่อค้า
มีปูอัดแซลมอนหมูยอกุ้ง แล้วก็เห็ดหอมทูน่าไส้กรอกแล้วก็ปลาทูแฮมไข่หวานปูครับผม
อ๋อฮะ โอเค
ก็มีหน้าสลัดด้วยครับ
แล้วนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรฮะเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
ครับผม 40จ้า
ขอยืนเกะกะแป๊บนะ
เลือกเลยครับ บาท10 บาทหยิบกล่องเลือกเลยครับ ตอน960นะครับ หยิบกล่องเลือกเลยครับ
ลูกค้ารุมเลยครับผม
ครับ ครับผม ครับผม10 แถม 1เลยจ้าหยิบเลยครับ10 แถม 1เลยนะครับผม10 บาท10 แถม 1เลยจ้าเลือกเลยจ้า 5นะครับหยิบกล่องเลือกเลยจ้า นี่นะครับ สักครู่นะครับผมลูกค้า หยิบกล่องเลือกเลยจ้า ใส่รวมไปเลยนะครับผม บาทเลือกเลยจ้า ได้ครับผม70จ้า 30นะครับ ได้ครับสแกนได้เลยครับ ตัดเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ นี่ตัดเลยนะครับ
ครับเพียบ
50ครับ ขอบคุณมากนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับผมเราจะพูดนะครับ
วันนี้สั่งเท่าไหร่อ่ะ 10 บาทครับ เล็กๆอย่างนี้สิ
ครับผม
ข้าวโพดข้าวเหนียวเก่าๆด้วยนะ
อันนี้50จ้า
6 ฝัก 50ได้ป่ะ6 ฝัก 50ได้ไหมคะ
พี่ตัดเลยนะ 10 บาทหยิบกล่องเลือกเลยจ้า บาท10 บาทปั้นกันใหม่ๆทุกวันนะครับ
เอาเลยเอาหมดเลยใช่ไหม
เอาดีกว่า พี่30 บาทจ้า 20 บาท ขอบคุณมากนะครับผม10 บาท10 บาทหยิบกล่องเลือกเลยครับพี่ ชิ้นละ10 บาทเลยจ้า มีหลายไส้นะครับปูอัดแซลมอน หมูสับกุ้ง ตัดเลยนะครับ10 บาทเลือกเลยจ้าหยิบกล่องเลือกเลยนะครับ ทุกวันนะครับพี่ชิ้นละ10 บาท10 ฟรีหนึ่งเลยนะครับ40ครับขอบคุณมากนะครับ ชิ้นละ10 บาทร้านก๋วยเตี๋ยวคุณลุยสวนคุณไก่ครับผม ครับ ก็ช่วยกันมาอุดหนุนนะครับ วันเสาร์กับวันจันทร์อยู่ ท่าดินแดงครับผม3 วันครับวัน เสาร์จันทร์แล้วก็พฤหัสครับผม
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขาย บ่าย 2 ถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยครับครับผม
อย่างนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับสวัสดีครับ